ขอบคุณค่ะมีคนมีคนมีคนบอกดรมัลลิกาว่าโหนอีกแล้วอุ้ยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงละค่ะกูโหนนิดโหนหน่อยห้อยโหนต่องแต่งต่องแต่งกูไม่ได้ทำผิดกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะขนาดอีตัวพ่อตัวแม่ตัวนั่นตัวนี่ค่ะแม่งด่ากษัตริย์ยังไม่ผิดเลยค่ะมึง ขนาดอีตัวพ่ออีตัวแม่มึงก็ไม่ด่ามันสิคะมึงจะไปด่าใครไม่ด่าไม่ต้องมาด่าดรมัลลิกาค่ะกูจะห้อยกูจะโหนกูจะโหนกูจะโหนยังไงก็ตามแต่เรื่องของกูค่ะกูจะโหนพระราชดำรัสกูเรื่องของกูค่ะแต่ขณะเดียวกันอีตัวพ่อตัวแม่แม่งด่ากษัตริย์ยังไม่ผิดเลยมึงค่ะมึงก็ไปด่ามันสิคะไม่ต้องมาด่ากูค่ะ โอเคนะคะจบนะคะถ้าขี้ไม่ได้เยี่ยวไม่ออกมึงออกไปข้างนอกเลยนะคะไม่ต้องมายุ่งกับดรมัลลิกาขี้ไม่ได้ตดไม่ออกมึงออกไปตดไปขี้ไปเยี่ยวก่อนไป โอเคนะคะ ไม่ต้องพูดเรื่องนี้นะคะพูดแล้วเดี๋ยวคุยขึ้น ไม่พูดเรื่องนี้ใช่ค่ะพูดแล้วขึ้นใช่ค่ะ ขึ้นยังไงคะ ขึ้นอย่างนี้ไง ขึ้นยังไงคะขึ้น อย่างนี้ไงขึ้นยังไง ขึ้นอย่างนี้ไงเฮียอย่ามาสนอย่ามายุ่งกับกูมาก พูดแล้วกูขึ้น มึงไปไปไกลก้นตีนกูเลยไป ไม่ต้องมาดูดรมัลลิกาเป็นคนหยาบค่ะไม่ต้องมาดูค่ะ ปวดขี้ไปขี้ ปวดตับก็ไปรักษาตับไม่ต้องมาดูดรมัลลิกาอยากดูคนสุภาพเรียบร้อยไปดูแอปทักษะแอลนู่นไป ตอนเผาบ้านเผาเมืองมึงหยาบคายกว่านี้อีกตอนเผาบ้านเผาเมืองอ่ะมึงเหี้ยกว่านี้อีกมึงไปเลยไกลๆส้นตีนกูเลย โอเคนะคะทุกคน และอย่างไรก็ตามแต่นะคะเราสามารถที่จะให้เบ็ดกับประชาชนสามารถที่จะให้อาชีพกับประชาชนสามารถที่จะทำตามแนวพระราชดำรัสต่างๆได้หมดเลยสามารถที่จะให้อาชีพประชาชนและถ้าเกิดทุกคนอยากจะสร้างอาชีพนะคะไม่ต้องไปขอใครแดกไม่ต้องไปนั่งง้อทักษิณแซ่อวยไม่ต้องไปรอเงินฟาดหัวฟาดตัวฟาดไหล่แล้วก็ไม่ต้องรอเงินฟาดหน้าทีละพันสองพันเสร็จแล้วก็ให้ไปกานู่นกานี่ทุกคนสามารถในการที่จะสร้างอาชีพเพราะปัจจุบันนี้อาชีพบนออนไลน์เยอะแยะมากมายสามารถที่จะดึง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 ถึงสอยเงินสอยเงินสอยเงินมาค่ะและปักตะกร้าไม่ว่าจะเป็นตะกร้าดรมัลลิกาหรือเป็นตะกร้าใครก็ลาก็ตามแต่ในพื้นที่ TikTok Shop นะคะทุกคนสามารถที่จะได้เงินทั้งสิ้นเลยค่ะ TikTok Shop จะสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนไม่ต้องงอมืองอตีนเหมือนกับอีพวกเสื้อแดงอีพวกควายกะโหลกกะลางอมืองอตีนรอของแจกแดกของฟรีตลอดชาติ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราชดำรัสบอกว่าใครทุกคนถ้าเกิดเราจะให้อาชีพคนอื่นเขาเรียกว่าเป็นการให้เบ็ดเพราะฉะนั้นให้เบ็ดไปก็เอาเบ็ดไปตกปลาเอาเองนะคะไม่ต้องรอของแจกแดกของฟรีเพราะส่วนใหญ่คนที่เอาของมาแจกแล้วก็แดกของฟรีพวกมันส่วนใหญ่เป็นคนคอร์รัปชันประเทศชาติทั้งนั้นแหละ และดิฉันไม่ต้องพูดใช่ไหมคะว่าคนคอร์รัปชันประเทศชาติจนกระทั่งได้คดีไปแปดคดีแล้วก็ต้องติดคุกแล้วก็ยังไม่ติดยังมีคดีติดค้างอยู่และจะต้องไปติดคุกและวันที่เก้ากันยายนก็จะต้องตัดสินใจแล้วมึงจะต้องติดคุกหรือไม่ติดและขณะเดียวกันคนคอร์รัปชันประเทศชาติจนกระทั่งคนรู้กันทั้งโลกกูไม่ต้องสาธยายนะคะ โอเคค่ะจบค่ะ ดิฉันจบนะคะค่ะถ้าคุณไม่จบเนี่ยก็เจอกันที่หน้าปากซอยเลย แล้วถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะมาฟังดร.มัลลิกาไลฟ์สดไม่ต้องเข้ามาฟังนะคะ ไม่ต้องเข้ามาฟังเพราะดร.มัลลิกาพูดอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะหนักหัวกระบาลของคุณทางนู้นนะคะ ดร.มัลลิกาพูดของดิฉันอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะหนักหัวกระบาลใครตรงนู้นนะคะและถ้าเกิดคุณอยากจะฟาดอยากจะฟาดอยากจะฟาดเก่งกล้าสามารถนักแล้วก็มึงไปฟาดคนโกงชาติค่ะไม่ต้องมาฟาดแม่ค้าอย่างดร.มัลลิกาที่ทำมาหาแดกเพื่อที่จะเอาไปช่วยภาษีให้กับพวกพ่อโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยได้กินของเด็กของแจกแดกของฟรีนะคะภาษีประชาชนดร.มัลลิกาจ่ายภาษีทุกเดือนค่ะดังนั้นมึงจงไปด่าคนที่ไม่จ่ายภาษีค่ะสองร้อยสิบเก้าล้านบาทอีตุ้งติ้งจะดิ้งสียังไม่จ่ายภาษีเลยมึงไปด่ามันสิ โอเคนะคะโอเคค่ะต่อไปค่ะจะเป็นนะคะตะกร้าสบู่แดงค่ะทุกคนต่อไปจะเป็นตะกร้าสบู่แดงนะคะสบู่แดงดร.มัลลิกานะคะทุกคนนะคะดิฉันจะขออนุญาตปักตะกร้าสบู่แดงทำไมสบู่แดงมันดียังไงคุณพี่ขา คุณพี่ที่แซวดร.มัลลิกามาสักครู่นี้เนี่ยดิฉันเข้าไปดูโปรไฟล์เมื่อกี้นี้แล้วปรากฏว่า หน้าคุณพี่เป็นฝ้าค่ะหน้าคุณพี่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำเป็นรอยค้ำๆหมองๆไม่ได้ผีเข้าคุณพี่ขาไม่ใช่ผีเข้าคุณพี่ไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดก็ไม่หายแปดวัดก็ไม่หายเก้าวัดก็ไม่หายค่ะคุณพี่ขาหน้าคุณพี่เป็นฝ้าเพราะพี่หน้าคุณพี่ไม่มีจะแดกแล้วก็ไปเลียแดดมาคุณพี่น่าจะเป็นกรรมกรเสร็จแล้วคุณพี่เนี่ยหน้าไปโดนแดดเยอะแล้วไม่ได้ทากันแดด จัดไปค่ะคุณพี่ขาสบู่แดงดร.มัลลิกาค่ะแก้ฝ้ากระจุดด่างดำซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนคุณพี่ขาหน้าคุณพี่เนี่ยเจอแดดค่ะไม่ได้ค่ะคุณพี่ขาต้องเจอดร.มัลลิกาสกินแคร์ค่ะดร.มัลลิกาสกินแคร์สามารถที่จะนะคะให้คุณพี่เนี่ยนะคะหายจากอาการหน้าเนี่ยค่ะเลียแดดตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้นะคะคุณพี่ขาถ้าเกิดหน้าเราไม่สว่างกระจ่างใสเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรายากจนข้นแค้นค่ะคุณพี่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่มีแดกค่ะคุณพี่เพราะฉะนั้นหน้าคุณพี่ต้องกระจ่างสว่างใสก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยเป็นกีบของอีพวกเสื้อแดงหาว่าเราเนี่ยเป็นซีกหมาเป็นพวกหนังเห็บของอีพวกซักสิ้นแซ่อวยเดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณพี่เนี่ยนะคะเป็นคนป่วยที่หน้าตาเนี่ยไม่สว่างกระจ่างใสแล้วเขาจะหาว่าคุณพี่เนี่ยนะคะเป็นเป็นแบบเล็บขบของทักษิณแซ่อวยแล้วคุณพี่จะเป็นแบบว่าซีกแบบเหมือนแบบคุณพี่แบบว่ามันแบบเป็นซีกเล็บอะซีกเล็กซีกเล็บที่จะต้องตัดออกของติ้งติ้งสดิ้งสีอ่ะคุณพี่รู้จักใช่ไหมซีกเล็บที่จะต้องตัดออกหนังหนังเล็บอ่ะแบบหนังหนังเน่าอ่ะหนังเน่าของเล็บของแม่ตีนอ่ะที่คุณพี่จะถูกตัดออกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณพี่เนี่ยเป็นซีก เป็นซีกเล็บขบของ ตีนแพทองธารเดี๋ยวคุณพี่เนี่ยจะถูกกล่าวหาว่าเช่นนั้นดิฉันเนี่ยเป็นความรู้สึกเป็นห่วงคุณพี่จะมีชีวิตคุณภาพแบบนั้นไม่ได้คุณพี่จะเป็นหนังตีนของแพทองธารไม่ได้คุณพี่คะถ้าเกิดคุณหน้าคุณพี่ประมาณนั้นคุณพี่ต้องรักษาเยียวยาค่ะสบู่แดงดรมัลลิกาค่ะคุณพี่ค่ะ สบู่แดงดรมัลลิกาซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่ง สบู่แดงดรมัลลิกาค่ะซื้อหนึ่งก้อนสองร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วแถมให้อีกหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุณพี่ขาถ้าหน้าไม่กระจ่างใสขาวขึ้นดรมัลลิกาให้หยุมหัวได้เลยค่ะเจอกันหน้าเซเว่นหยุมหัวได้เลยค่ะ ซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนขายสบู่นะคะไม่ได้ขายเกาะกูดขายสบู่ค่ะไม่ได้ขายชาติไม่ต้องมาด่าดรมัลลิกามากดรมัลลิกาเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองขายสบู่ขายสกินแคร์ไม่ได้ขายเกาะกูดและก็ไม่ได้ขายแผ่นดินกินค่ะ ขายสบู่นะคะไม่ได้ขายแก๊สธรรมชาติใต้เกาะกูดแล้วเอาไปแบ่งกับฮุนเซนคนละห้าสิบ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  ขายสบู่กินค่ะไม่ได้ขายชาติกิน เพราะฉะนั้นอย่ามาด่าอะไรกันเยอะแยะอย่ามากล่าวหาว่าดรมัลลิกาเป็นแม่ของเป็นแม่ค้านี่มีความสุขที่สุดละเป็นแม่ค้าที่มีรายได้ต่อเดือนเยอะแยะมากมายมากกว่าเงินเดือนสสไม่รู้กี่ร้อยเท่าแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเดินตามตุดใครด้วยแล้วก็ไปนั่งไม่ต้องไปนั่งเป็นขี้ข้าใครด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเป็นขี้ข้าอีตุ้งติ้งสะดิ้งสีด้วยและพวกมึงอะสง่างามกันนักนี่แหมเป็นขี้ข้าทั้งพ่อเป็นขี้ข้าทั้งลูกเป็นขี้ข้าทั้งน้องเป็นขี้ข้าทั้งโคตรมานะมึงสง่างามนักหรอ เป็นขี้ข้ามันสง่างามนักหรือ ขายสบู่ค่ะเป็นอิสระค่ะแล้วก็เป็นเจ้านายตัวเองค่ะแล้วก็ลงทุนเองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่ค่ะอันนี้นะคะเป็นสบู่ดรมัลลิกาเองเพราะฉะนั้นดรมัลลิกาสามารถที่จะ present ยังไงก็ได้ค่ะขายยังไงก็ได้กูจะขายของกูกูไม่ได้ขายก็เรื่องของกูเงินก็เงินผัวกูลงทุนกูไม่ต้องยุ่งกับพวกมึงโอเคนะคะจัดไปค่ะซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนยังไงล่ะคะแล้วหน้าก็จะกระจ่างสว่างใสสวยเหมือนดรมัลลิกาใครคิดว่าหน้าดรมัลลิกาไม่สวยใครคิดว่าใครคิดว่าหน้าฉันไม่สวย ใครคิดหน้าใครคิดว่าหน้าฉันไม่ใสนี่ไม่ได้ทาแป้งเลยกรีดแต่ขนตานี่นี่อันนี้คือไปออกรายการมาก็เลยติดขนตาใครคิดว่าหน้าฉันไม่สวยใครคิดว่าหน้าไม่ฉันไม่ใสใครคิดว่าไม่ใส